อุ้ย
ค่อยๆเล่นนะ ลองรีบ
น้องหนึ่ง
เอาอีกตัวผมพี่พันยานะ
สวย
ปั๊มยาปั๊มยาอยู่
ตัวหน้าเลย
สวย
รอได้นะ
แตกหัวแตก
มาหลังอยู่
ผมดักตัวล่างให้อยู่
ตัวล่างอยู่ไหนดู
ต้องน็อกตัวล่างน็อก
ได้ ได้ไหน
อาจีนะ
นี่อาจี
เฮ้ย
บ้านมี
เป็นไงวะ
ในบ้านนี้
กูรอดกูรอด
เดินมาผม
ดูให้อยู่
ลงไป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 จังหวะขึ้น
ไม่ต้องรีบก็ได้นะ
เล่นได้
น็อก
น็อก
สวยเล็กตัวอยู่ไหน
หาไม่เจอ
ที่ปั๊มยา
กูรู้ต่อ
และเบียร์รอดไปได้ไงมันอ่ะ
ผมกลับไปไม่เจอคนไม่ดู
เบียร์เต็มเลย เจียงฟาร์มอย่างเงี้ยนะ
น้ำหนักกระเป๋ามันเต็มที่อะ
อีตัวน่าอยู่แถวนี้ระวังด้วย
แต่ก็ถือว่าความช้า
ในหลุมปะ
คิดว่าน่าจะในหลุม
ไม่เห็น
มันไม่มีรถอะพวกเนี้ยเดินฟาร์ม
อาจจะเป็นไม่ได้นะในหลุมระวัง
ไม่หลุมผมเดินเปิดมุมอยู่มันก็ไม่ยิง
มันน่าจะรอฉกทีเดียว
บ้านยาวก็ไม่ได้เปิดฟาร์ม
ไอจีตายโดนจี
บ้านปืนเหลืองมั้ง
ไป
เหลือ เก็บน้ำมันรถเติม
ผมเกาะบุญเลยเฮีย มีออปชั่นนะพอ
มันเอาชั่นมัน
พี่เก็บรถเติม
รอแป๊บนึงเติมมันรถอยู่
ผมในสองสมองสี่นะ ขับดูลายผม มี แอล จี บ้านแชมป์ไม่เห็น
เดินไป
บ้านผีไม่มี
เฮ้ยขับขับรอพี่แป๊บนึงเปิดนี้
มันชื่อทีมอะไรวะ V O I N อ่ะ
V O I N เหรอ
อะไรนะ วอยอ่ะผมอ่าน
เออ
วอย
ว่าวอยอ่ะ
วอยอะ
โอ้ยเด้ง
เออ
วอยตาย
วอนวอยอะไรก็ไม่รู้
จีตาย
อ่านว่าวอนก็ได้นะพี่พี่โคกวอยวอน ผมก็
ไล่โรติอะไรเนี่ยมันคือใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่านแบบว่าโวโวอินก็ได้นะ
เออ
อินโวอิน
โวอินอะ
เออง่ายสุดแล้วไอ้เชี่ยว่า
กูก็อ่านเป็นโวอิน
เออผมก็อ่านโวอินตรงตัว
ให้ไปดูไอ้บ้านอีพีไนเดียว
ต้องเช็คไลน์นี่มั้ยเนี่ย
อะไรนะ ไปร้านนั้นเหรอ
เออ
เอ้ยบักกี้ลงมาจากบ้านอีทูนายไปกลางกลางบุรีรัมย์
อ่าโอเค เฮ้ยเราเซตไปมันได้นะ เอาจากเนินขวา
ไปไหนเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มาจากเนินขวานะล็อกให้แล้วเราทิ่มหลังนะ
นาได้อะไรเนี่ย
ผมวนขวามาเนินให้อยู่
นัว
เห็นมาขับรถเข้าโกดังไปคันหนึ่ง
คันเดียวนะเห็นคันเดียวที่ขับมัน
แล้วทำไมเราไม่ทิมโกดังเลย
ไม่รู้เพื่อนมันอยู่นี่ป่ะพี่ มีรถบักกี้ขับมาแล้วหน้าผม
คิดว่าน่าจะมีเพื่อน
เล่นจากนี้ก่อนก็ได้
จอดบ้าน จอดบ้าน
เฮ้ยโอ้โห
หน้าเนินมีชิดตัวนึง
น่ะ
กูบักเลย
ผมไปผมผมวนไปที่บ้านให้
เฮ้ยซ้ายมีนะระวัง
ลองซ้ายลองซ้าย
ตอนนี้เจ็บมากโอ้ยเหี้ยโดนตัวค้ำอ๋อเนี่ยซ้ำ
อาจีนะ เล็ก น็อกน็อกน็อก
ตัวบ้านไม่มีนะ บ้านยาวบ้านยาว
ไม่จริงเราติดจะไม่ค่อยได้เลย
บ้านมี
บ้านยาวชั้นหนึ่งผมง้างเน็ตอยู่เจน ชั้นสองปะ
พี่เดินให้ผมจะสองอุ้ยเจ็บตัวไกล
ไม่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 
ว่ะ
I need attachments.
กำแพง
มาจ้ะมุมแดงใจอยู่นะรอก่อน
เกิดระเบิดเกิดระเบิด
มันเดินเดินโล่งๆกัน ที่สมองแตก
ไปซ้ายแต่บ้านโจ้เมื่อกี้
โทรหามาชุบได้นะ
ขึ้นมาละ
ใต้บ้าน
โจ้
มีระเบิดปะ
ไปดักอยู่
เล่นคนเดียวนะ
สองตัวนะ
ดรอปให้หน่อย
ไอ้ต้นตัวเดียว
รอก่อนได้
โจ้เจ็บนะปั๊มยา สองตัวหน้าโจ้
ผมต้องปั๊มยานะพี่โจ
ตามไป
อุ้ย
ค่อยๆเล่นนะต้องรีบ
ห้องหนึ่ง
น้องอีกคนผมพี่ปั๊มยานะ
สวย
ปั๊มยาปั๊มยาอยู่หมดสวย
ตัวหน้าเลย สวย
เฮ้ยกระตุกจังวะอยู่ในสโมก
ยิงโคตรเจ็บเลยเฮียไม่น็อก
บน R S G ข้างล่าง L G ใช่ไหม L G R S G ขึ้นดูเขา เฮ้ยมีคนมาเขาข้ามเบียร์ ขึ้นเขากับเบียร์เลย
มาขับบักกี้ขึ้นเหรอ
ตัวนึง เออมีบักกี้
เฮ้ยอย่ายิงกัน
ยิงอยู่
รถดอม
ยิงกันยิงกัน ตัวเข่าด้วย
ตกเขาตัวนี้ พี่โดดดูอยู่
คนเดียวไอ้บ้านหรือต้องไปเดิม
ดูก่อน
รถระเบิด
รถระเบิดโหฟรีเลย
วงไปอ่ะ
วงไปอ่ะ
ยิงมาเสร็จแล้วก็ไปเลยเบียร์
นั่นหนึ่ง
พี่โจมีรถปะ
น่าจะมีอยู่ข้างหลัง
บีทีอาร์นะ
บี ทีอาร์ เหมือนมันมีนกอีกตัวหนึ่งที่ตกเขาอะ
ใช่ใช่ ตรงสโมกขึ้นอ่ะนี่น่าจะมี กันในเมือง
มันมีในเมืองอยู่นะ
โดมพิงเนิน
ในเมืองเห็นป่ะน่ะหน้าต่าง
พิงเนินดูให้
ผมลงแล้วนะงั้น
ลงเลย
มีรถปะน่ะเบียร์
มีมีมี ช่วยดูเวน่าให้หน่อยดิ
คนนี้นำมาแล้ว
ตึกผมมีนะตึกข้างหลังผมมาระวังตึกอิฐอะ
มาดูเวน่า
อ่า
ตรงนี้
เราจะเข้าไปเล่น
พี่เบียร์โดน
มีนะตรง
ในเมืองเหรอ
ซ้ำแล้วเบียร์โดนซ้ำไปแล้ว
นี้ระวัง
รถตัดขวามา
มาฟ้า
แล้วตัดขวาออกไปได้นะเว้ยโท
ได้แล้วเว้ย ตามพี่มา
มีคนมุฟไปข้างหน้าพวกพี่อะสามแยก
ฟินฟินตายโดน เอ็น เอฟ ที
เฮ้ยข้างหน้ามี ตรงนะ
ตรงไหนพี่เจ้า
ออกขวามันออกขวาเราตัดกลางมาได้ตามพี่มา
โอเค โอเค
มันบวกกันข้างขวา
มันยิงพี่เหรอมันบวกกันวะ
ไม่ปล่อยไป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 
แอลจีตาย
เรามุมอะ ระวังเนินข้างหน้านะเผื่อมี
ไม่มีตรงนี้โล่ง
โตเล่นเนินเดิมอะเนินมัดเหลืองสองก่อนได้ มุมนั้นมัน safe
เนียตาย
ตรงนี้ก็ safe
จอดยิงพวกมึงยิงไล่หลังก่อนได้นะเว้ยกูเข้าไปดูให้โปรชันอะ
ได้
ด้านขวาเราโล่ง
แบบนี้แล้วกันพี่เบียร์คอร์ส
โอเค
ยิงกันอยู่บ้าน
ช่วยมาปิดหลังก่อนก็ได้พี่
ตรงนี้บวกกัน
อ่าโอเค
เฮลกับ จีเอ็นเอ็กซ์
มาเขียว
อะ จี เอ็น เอ็กซ์ หมด
เฮ้ยจากเมืองอ้อมออกซ้ายว่ะ
เอ็น เอฟ ที ตายหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวมีคนมาหาเราพี่เบียร์
จะเลาะไปริมน้ำ
จากมาเขียว
หน้าพี่มา มีคนขับมาในร่อง
คิดปะ
กดดันอะกดดันเฮ้ยมีคนเดินขึ้นมา
ไม่มาดักเอาคิวไง
ไปซ้าย
ปิดกราฟอะเออมึงเรียกซ้ายบนได้เลย
ขวาไม่มีอะไรแล้วเบียร์
อืม
มึงเรียกซ้ายบนได้เลยมีคนเดินมาหาน้องโจ
เดี๋ยวดูให้พี่ไปเล่นเลย
ใช่ปะวะเสียงหลุด ใช่ใช่ใช่อยู่นั่นเนิน ขึ้นมาแล้ว
ฟรีไอ้โจฟรี
ฟรีให้ได้ เจ็บเจ็บอ่ะ
น็อก เฮลตายหมด เหลือฝั่งไกลเห็นเปล่าฝั่งไกลตรงมาฟ้าใหม่ เห็นไหมแถวคอนเทนเนอร์ทางซ้ายเออแถวนั้นอะ เห็นรถปะเออเมื่อกี้มีตัวยืนอยู่
ไปบุกกี้ฮะ
เราเล่นครับเราเล่นครับ
เฮ้ยตรงไหนยิงอ่ะ
อืม
โอ้ไกลยิงเลยเฮียผมนึกว่า
ชุบได้ปะ ชุบชุบได้อยู่นะ
ได้อยู่แล้ว
คานลงไปอะต้องคาน
เจอหน้าเบียร์
เดี๋ยวคานลงไปตัวนี้ต้องคานลงไป
ลงไป
รถไถได้ปะ มันน้ำมันหมดแล้วพี่โจเอารถผมอะ สโมองให้
สโมกก็ได้นะสโมกแล้ววิ่งมาแบกลงไปชุบในหลุมอะได้อยู่
ที่ผมยิงกดดันมันให้ตัวนี้ เฮ้ยเฮียมันคมยังไว้สัตว์
ได้อยู่ ผมมึงดูมันยิงกูอ่ะผมไม่คมอ่ะไอ้สัตว์
หลุมเบียร์อยู่ในวงนะเล่นได้อยู่
เออ
มีแค่มันตัวเดียวตัวนั้นอะ
ผม
เสร็จแล้วมาปิดได้
ผมดักโกดังนะ
ไข่ไว้เชี่ย กดเวอร์
น้ำมันผมหมด
ระวังหลังนะจากจากกราฟโกดังนะ
ปิดซ้ายอ่ะปิดซ้ายฝั่งมาร์คซ้ายวินให้หมดแล้วก็ไปเล่นฝั่งเบียร์
เจอ ผมจะ
กราฟโกดังเนี้ยต้องปิดให้หมดนะไม่ต้องถึงถนนน่ะแต่แค่ปิดบนเขาให้หมดเว้ย
ผมจะปิดโกดัง ต้นน้ำมันหมดโจต้องเดิน
ปิดการ์ดแล้วล่องหน้านี้เล่นได้นะเว้ย
โกดังวิ่ง
ล่องหน้าก็อยู่ตรงนั้น
น็อกน็อก
สวย มันมีตัวนะน้อง มันยิงตัวล่างอยู่เห็นใช่ปะ
โกดังวิ่งลงไปหมดแล้วพี่โจ
โอเค
เอ็ม เจ เดินล่างพวกมึงเนี่ยคือมึงมาเดินคู่กันดิตรงเนี้ยแล้วปิดข้างหลังให้หมดเลย โจ้โฟกัสโกดังแล้วก็รอช่วยน้องอ่ะ
อุ้ยเชี่ยบนหัวผมมาเฉย เว้ย
ไอวอยไอโวอินอ่ะ ไอ้หน้า
สะดุ้งเลยสัตว์
โจ้วางโกดัง หลังเน็ต
เออ เดินบ้านปะตัวนี้ได้ยินเสียง
เออ
ใช่ใช่ใช่เนินหินแดงแดงเนี่ย
ระวังไอ้โวอินมานะพี่โจเนินเดิม
มันน่าจะมาไม่สุดโคอิน เฮ้ยหลังเข้า
หลังมา จากโกดัง
ตายคนโคอิน
ตายโดนไอ้โวอิน
ขอบถนนมีตัวนี้
ขวา มันอะ มาฟ้าใหม่ตัวนี้ บ้านชั้นสอง
วงมันไวยังวะ
ห้องเดินไม่ได้
แน่กลับก่อน สองสอง